ราชการจังหวัดพัทลุง ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นาวาอากาศเอกดร.อธิคุณคงมีที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัด พัทลุงด้านการท่องเที่ยว ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงหัวหน้าส่วนราชการ หอการค้าจังหวัดพัทลุงผู้ประกอบการสื่อมวลชน ตลอดจนนักกีฬาและผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรม ทุกท่านครับผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน เปิดงานพัทลุงสปอร์ตเฟสภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวและกีฬาแนวใหม่จังหวัดพัทลุง ประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันนี้นะครับก็ต้องขอเรียนว่าการจัดงานครั้งนี้นะครับมาจัดที่ลำปำนะครับเพราะว่าลำปำเนี่ยเมื่อก่อนเคยมีชื่อเสียงนะครับพูดถึงพัทลุงเนี่ยก็จะต้องทะเลน้อยกับลำปำนะครับตอนนี้ลำปำก็เริ่มซบเซาไปวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ ชุมชนลำปำเนี่ยกำลังรื้อฟื้นนะครับวันนี้มีสมาชิกชุมชน มานั่งฟังอยู่นะครับหลายๆคนเมื่อเช้าเนี่ย เปิดตัวมาแล้วนะครับชุมชนลำปำก็จะเปิดให้บริการพ่อแม่พี่น้องวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็คิดว่าก็คงจะเป็น ที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่คนมาเที่ยวชมนะครับไปดูตลาดตอนเช้า อยู่ริมสะพานนะครับ ก็มีพระมาตักบาตรด้วยนะครับแล้วก็มีร้านค้ามากมายอันนี้เป็นจุดส่งเสริมนะครับแล้วทางท่องเที่ยวและกีฬาก็มาจัด กีฬาวันนี้ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นวิ่งฟันรันทวิตกีฬาไตรกีฬานะครับวันนี้ท่านจะเห็นว่า ทะเลสวยนะครับวันนี้ผมว่าทะเลสวยเพราะว่าฝนเพิ่งตกแล้วก็หยุดไปนะครับวันนี้ทำให้ท้องฟ้าทะเลบรรยากาศก็มันก็ได้หมดเลยนะครับวันนี้นักกีฬาเยอะแยะเลยในรอบบริเวณนี้เพราะว่าตอนเปิดจองเนี่ย แป๊บเดียวหมดนะครับแป๊บเดียวไอ้สล็อตที่เขาจองเนี่ยหมดนะครับก็ทำให้เห็นว่าคนสนใจเรื่องการกีฬาโดยเฉพาะวิ่งนะครับท่านจะสังเกตว่าวิ่งเนี่ยไม่ว่าตรงไหนคนจะไปเยอะ ที่แบบไปกันดารแล้วก็ยังมีคน ไปวิ่งนะครับมันก็ทำให้เกิดการท่องเที่ยวด้านกีฬาเชิงกีฬานะครับที่พักก็ได้รายได้ร้านอาหารก็ได้รายได้นะครับท่านก็ได้สุขภาพอันนี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้จังหวัดพัทลุงเนี่ยมีการพัฒนาไปทุกด้านโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวและก็การส่งเสริมอาชีพซึ่งเป็นแนวทางในการทำงานของจังหวัดพัทลุงนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวและกีฬานะครับวัฒนธรรมนะครับหรือแม้แต่หน่วยงานอื่นด้านเกษตรก็มีคือทุกๆครั้งทุกวันนี้มันขายได้นะครับ การท่องเที่ยวเนี่ยไม่ว่าเราไปทำเชิงไหนได้หมดทางสายมูก็ได้นะครับทางพุทธศาสนาหรือชุมชนวิถีที่มัน มีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับเช่นชุมชนลำปำอย่างเงี้ยเขาคงเอกลักษณ์ของเขาไว้นะครับเพียงแต่มันซ่อนอยู่ที่จะทำไงให้มันระเบิดออกมานะครับผมเคยพูดหลายๆเวทีบอกว่าสิ่งที่จะทำให้ แต่ละที่เนี่ย สามารถดึงนักท่องเที่ยวมาได้คือการระเบิดจากข้างในนะครับตามที่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับท่านเคยให้แนวนโยบายพระบรมราโชบายไว้ว่าการพัฒนาที่ดีก็คือการพัฒนาที่ระเบิดจากข้างในนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ ทุกๆแห่งที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันสามารถ เป็นเพชรที่ส่องแสงประกายออกมาได้นะครับลำปำก็เหมือนกันนะครับทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงมาจัดที่เนี่ยผมว่าดีนะครับดีบรรยากาศก็ดีแล้วก็มีอาหารมีอะไรเราก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างไปเขาเจียกแล้วมาลำปำอีกนะครับมันก็ทำให้พัทลุงเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะนะครับนักท่องเที่ยวเยอะทุกวันนี้ผมอยากให้หน่วยงานที่ทำสถิติดูนะครับว่านักท่องเที่ยวเข้ามาพัทลุงปี 2568 เนี่ยเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่ามากกว่าปี 2567 เพราะว่าหนึ่ง โรงแรมเต็มนะครับแค่แต่โรงแรมดุสิตปรินเซสเต็มโรงแรมรอบๆในใจกลางเมืองเต็มนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าคนเข้ามาท่องเที่ยวพัทลุงเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็ไม่ได้น้อยหน้าจังหวัดอื่นนะครับเพียงแต่ศักยภาพที่มีเราต้องทำให้มันออกมาให้ คนภายนอกเห็นนะครับก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนทุกๆหน่วยงานขอบคุณเทศบาลเมือง พัทลุงนะครับขอบคุณชุมชนลำปำนะครับขอบคุณทางการท่องเที่ยวและกีฬาขอบคุณการกีฬาสมาคมกีฬาของการค้าหน่วยงานภาครัฐเอกชนตำรวจท่องเที่ยวนะครับทุกๆหน่วยงานที่มาช่วยกันให้กิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ พร้อมกันนี้ผมต้อง ขออวยพรให้นักกีฬานะครับทุกท่านนะครับ แข่งขันกีฬาก็ระมัดระวังนะครับเพราะว่าเราใช้ถนนร่วมกับรถนะครับบางทีก็ อาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ต้องระมัดระวังแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คอยดูแลให้อยู่นะครับแล้วก็เพิ่งเห็นว่าผมก็เพิ่งเจอนะครับวิ่งตอนเย็นนะครับปกติจะวิ่งตอนเช้าแต่วันนี้วิ่งตอนเย็นมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆบ้างเปลี่ยนบรรยากาศยามเช้ามาเป็นยามเย็นก็ดีนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานพัทลุงสปอร์ตเฟสภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวและกีฬาแนวใหม่จังหวัดพัทลุงประจำปีงบประมาณ 2568 ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ